สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ มาคุดบับเบิลเตือนโมซาลาหากเลือกย้ายไปลีกซาอุคุณจะไม่ได้รับความรักเหมือนกับที่อยู่กับลิเวอร์พูลมาคุดบับเบิลอดีตกองหลังลิเวอร์พูลได้ออกโรงเตือนโมฮัมเหม็ดซาลาว่าการตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดีอาระเบียนั้น อาจจะเป็นเรื่องที่ผิดพลาดและเมื่อตัดสินใจไปแล้วนั้นจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว และสิ่งที่ผมเชื่อที่สุดก็คือโมซาลาจะไม่ได้รับความรักจากแฟนบอลเหมือนกับที่เขากำลังได้รับอยู่กับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาอาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตถ้าหากตัดสินใจทิ้งสโมสรลิเวอร์พูลไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยเป็นที่รู้กันดีว่าโมซาลานั้นกำลังตกเป็นข่าวเชื่อโยงอย่างหนักกับสโมสรอันอิติฮัดทีมดังในซาอุดิโปรลีก และมีข่าวลือว่าสโมสรดังรายนี้จะกลับมาไล่ล่าตัวโมซาลาอีกครั้งด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกในเร็วๆนี้และทางด้านของผู้อำนวยการของลีกซาอุนั้นก็เคยออกมายืนยันว่าเป้าหมายสูงสุดของลีกซาอุในตอนนี้ก็คือการพาโมซาลา ให้ย้ายมาค้าแข้งในลีกแห่งนี้ให้ได้ซึ่งนั่นทำให้หลายฝ่ายมองว่ามีความเป็นไปได้ที่โมซาลา อาจจะตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ที่สัญญาของเขานั้นเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายโดยล่าสุดทางด้านของมาคุดบับเบิลก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ในรายการแลโบรสแฟนโซนโดยออกมาเตือนสติกองหน้ารุ่นน้องรายนี้ว่า ผมมีความคิดว่าโมซาลานั้นน่าจะยังอนุกับลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้าและอาจจะได้รับสัญญาฉบับใหม่เพิ่มเติมในเร็วๆนี้เขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลและเป็นมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราทุกคนรู้ดีว่ากองเชียร์ทุกคนรักเขาชาวเมืองรักเขาและสโมสรก็รักเขา ดังนั้นผมจึงมองไม่เห็นเหตุผลอะไรเลยที่โมซาลาจะเลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลที่ตัวของเขานั้นผูกพันมานานเพื่อไปค้าแข้งในลีกซาอุดีอาระเบียแน่นอนว่าสำหรับตัวผมแล้วนั้นโมซาลาจะไม่มีทางได้รับความรักจากทุกคนเหมือนกับที่ตัวของเขานั้นได้รับกับที่ลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนคุณฟังผมให้ดีนะคุณจะแน่ใจได้แบบ 100% ได้อย่างไรว่าเมื่อคุณย้ายทีมไปแล้วคุณจะมีความสุขในช่วงท้ายของอาชีพการค้าแข้งและยังคงเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงระดับโลกเหมือนกับที่กำลังเป็นอยู่ในเวลานี้จริงอยู่ที่การย้ายทีมจะทำให้คุณได้รับข้อเสนอ มีมากถึง 150,200 ล้านยูโรต่อปีแต่คุณจะไม่มีความสุขกับการค้าแข้งที่นั่นไปตลอดอายุสัญญาคุณจะยอมทิ้งลิเวอร์พูล ไปและไปเลือกมันไหมคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณต้องการเงินที่ตอนนี้คุณก็มีมากมายมหาศาลแล้วกับความรักจากทุกคนที่ลิเวอร์พูลรวมไปถึงการที่คุณจะยังคงเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงระดับโลกแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆผมอยากให้คุณดูนักเตะที่เพิ่งย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุอย่างรูเบนเนเวสริยาดมาเรส เอ็นโกโล กองเต้รวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโย โรแบร์โต เฟอร์มิโน และซาดิโอ มาเน่คุณเห็นนักเตะคนไหนมีความสุขและมีชื่อเสียงโด่งดังบ้าง และเท่าที่ผมเห็นก็มีเพียงแค่คริสเตียโน โรนัลโดเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เอาตัวรอดได้ส่วนคนอื่นๆนั้นได้ถูกกาลเวลากลืนกินไปหมดแล้ว และคุณ โมซาลาห์ก็จะเป็นเหมือนกับนักเตะเหล่านั้นอย่างแน่นอน และผมก็ไม่อยากให้คุณตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดลงไป มาคุตบับเบิลกล่าวทิ้งท้าย ลิเวอร์พูลเปลี่ยนใจอาจไม่เซ็นกองกลางตัวรับแต่จะเปลี่ยนมาเป็นแบ็คขวา โดยมีเยเรมีฟริมปงเป็นตัวเลือกที่กำลังจับตามองเป็นพิเศษสโมสรลิเวอร์พูล ที่ในตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวว่ากำลังมองหาการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่ ในตำแหน่งกองกลางตัวรับหมายเลข 6 เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เพื่อแทนที่ของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ที่รับหน้าที่ในตำแหน่งกองกลางตัวรับในฤดูกาลนี้แต่ไม่ตอบโจทย์เท่าไรนัก ซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาผู้เล่นที่เหมาะสมกับการเล่นในตำแหน่งนี้อยู่หลายคนด้วยยอกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าการที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้ ในตำแหน่งกองกลางนั้น อาจทำให้ในตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจเปลี่ยนความคิดและใช้งานเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในตำแหน่งกองกลางแบบถาวรไปเลยก็มีความเป็นไปได้สูง โดยในตอนนี้กลายเป็นว่าตำแหน่งแบ็คขวาของลิเวอร์พูลนั้น ได้ถูกยกขึ้นมาเป็นประเด็นพูดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นเพราะการที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กำลังโชว์ฟอร์มเด่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับนั้น ทำให้ตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังประเมินความเป็นไปได้ที่จะไม่ซื้อผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ และเตรียมที่จะยกตำแหน่งกองกลางตัวรับให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปเลยและด้วยเหตุนี้เองทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวารายใหม่แบบจริงๆจังไปเลย โดยชื่อของเยเรมีฟริมปงแบ็คขวาความเร็วสูงจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ก็ได้ตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตามรายงานที่ออกมานั้นระบุว่าลิเวอร์พูลได้กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมขององค์เยเรมีฟริมปงแบ็คขวาทีมชาติฮอลแลนด์และจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแบบจริงจังแล้ว ในเวลานี้ โดยเยเรมีฟริมปงนั้นได้ชื่อว่าเป็นแบ็คขวาที่เร็วที่สุดในลีกบุนเดสลีกาในเวลานี้ ซึ่งนั่นก็ถือได้ว่าเป็นนักเตะที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลที่เน้นการเล่นลูกโต้กลับเร็วเป็นอาย่างหมอ หากและจากรายงานที่ออกมาก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าเยเรมีฟริมปงนั้นจะมีเงื่อนไขการปล่อยตัวเพียงแค่ 35 ล้านปอนด์เท่านั้น และเงื่อนไขดังกล่าวนี้จะถูกเปิดใช้งานในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า โดยที่ผ่านมานั้นทางลิเวอร์พูลได้ส่งทีมงานแมวมองไปเฝ้าดูฟอร์มลูกทีมของชาบีอลอนโซอดีตกองกลางหงแดงมาแล้ว หลายครั้งตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและพบว่าแบ็คขวารายนี้เหมาะสมเป็นอย่างมากกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลแต่ถึงอย่างนั้นลิเวอร์พูลยังคงมีคู่แข่งในดินนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิก และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงบาร์เซโลนาที่มองดินนี้อยู่ห่างๆด้วยอีกทีม ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลอาจมีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเยเรมีฟริมปงเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลย และผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับนั่น อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ลิเวอร์พูลนั้น ต้องการอีกต่อไปแล้ว ก็มีความเป็นออกไปได้นะครับ พอกุศจากลิเวอร์พูลเอโคเผย จนกว่าจะถึงเดือนเมษายนแล้ว ค่อยมาพูดถึงการลุ้นแชมป์กับผม นั่นคือหนึ่งในประโยคที่เจอเก้นคล็อปใช้ตอบคำถามหลังจากที่นักข่าวถามถึงการลุ้นแชมป์ของทีมลิเวอร์พูลของเขาในฤดูกาลนี้ หลังจากที่ตอนนี้หงส์แดงอยู่ในอันดับที่ 2 ของตาราง โดยมีแต้มตาม หลังอาร์เซนอลจ่าฝูงอยู่เพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้น เห็นได้ชัดเจนว่าเราตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงอยู่ 2 คะแนน และเราพลิกกลับมาเอาชนะคู่แข่ง ฟูแล่มได้ในช่วงท้ายเกม ตอนนี้ดูเหมือนว่าโมเมนตัมทุกอย่างจะอยู่ข้างเรา แต่มันไม่ใช่แบบนั้นพรีเมียร์ลีกไม่ได้ง่ายแบบนั้นจากประสบการณ์ที่ผมผ่านมาแล้ว ผมว่าตอนนี้เราจะอยู่ในตำแหน่งไหนของตารางเราต้องอยู่ที่นั่นจนถึงเดือนเมษายนแล้ว จึงค่อยพูดกันถึงเรื่องนี้ ลุ้นแชมป์แต่ผมไม่รู้ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในเดือนเมษายนนี่เป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดในฟุตบอลและเราเสียนักเตะสำคัญไปอีกคนอย่างโจเอลมาติป ดังนั้นเราจึงไม่คิดถึงเรื่องอะไรแบบนั้น เราคิดแค่เกมที่อยู่ตรงหน้าของเราเท่านั้น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ